ฝั่งของออสเตรเลียนะครับก็มีการออกกฎออกมาแล้วนะครับบอกว่าลูกน้องหรือว่าพนักงานนั้นไม่จำเป็นต้องรับโทรศัพท์จากเจ้านายนอกเวลางานครับ ทางการออสเตรเลียเตรียมออกกฎหมายให้สิทธิพนักงานนั้นไม่ต้องรับสายโทรศัพท์และไม่ต้องรับหรือตอบข้อความที่ไม่มีเหตุผลอันควรจากนายจ้างนะครับนอกเวลางานโดยพนักงานไม่ถูกลงโทษแต่ว่านายจ้างอาจจะถูกปรับถ้าว่าละเมิดกฎหมายครับ สิทธิ์ที่จะเพิกเฉยต่อการสื่อสารนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับเปลี่ยนกฎหมายที่รัฐบาลกลางเสนอต่อรัฐสภาเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของแรงงานและช่วยเพิ่มความสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิต หลายประเทศมีกฎหมายที่ให้สิทธิพนักงานในการปิดอุปกรณ์สื่อสารเลยนะครับเช่นฝรั่งเศสสเปนและก็ประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรปซึ่งทางด้านของคุณโทนี่เบิร์กเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานก็ระบุในแถลงการณ์นะครับโดยบอกว่าสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่ได้ประกาศสนับสนุนร่างกฎหมายดังกล่าวแล้วภายใต้กฎหมายฉบับนี้พนักงานจะไม่ต้องทำงานล่วงเวลาโดยที่ไม่ได้รับค่าจ้างผ่านการใช้สิทธิ์ตัดการสื่อสารที่ไม่มีเหตุผลสมควรนอกเวลางาน ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบาเนซีของออสเตรเลียท่านก็กล่าวนะครับบอกว่าผู้ที่ไม่ได้รับค่าจ้างตลอด 24 ชั่วโมงไม่ควรต้องถูกลงโทษครับถ้าว่าพวกเขาไม่ได้ออนไลน์และพร้อมทำงานตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งคาดการณ์นะครับว่าร่างกฎหมายนี้จะมีการเสนอให้รัฐสภาพิจารณาในช่วงปลายสัปดาห์นี้และร่างกฎหมายฉบับนี้แหละครับยังรวมไปถึงบทบัญญัติอื่นๆเช่นแนวทางที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับการทำงานชั่วคราวไปจนถึงงานประจำและมาตรฐานขั้นต่ำสำหรับพนักงานชั่วคราวและคนขับรถบรรทุกเป็นต้นนะครับ ส่วนทางด้านของคุณอดัมแบนนะครับเป็นผู้นำพรรคกรีนส์ซึ่งก็สนับสนุนกฎหมายนี้เช่นเดียวกันเขาระบุว่าชาวออสเตรเลียทำงานล่วงเวลาโดยที่ไม่ได้ค่าจ้างเฉลี่ย 6 สัปดาห์ต่อปีเลยนะครับและคิดเป็นค่าจ้างที่ไม่ได้จ่ายมากกว่า 92,000 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียหรือ 60,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ